พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตาทวดเฮาเฮ็ดแนวกินเตรียมการไว้มื้อนี้ คืนวันพระสิบห้าค่ำเดือนสิบเพ็งบุญข้าวสากนี่ก็ปั้นปั้นปั้นห่ออื่นบ่เห็นมื้ออื่นนี่โอ้ยเพิ่นสิเสียใจอย่างคักเฮาสิบาปอย่างคักเฮาสิต้องไปส่งข้าวส่งน้ำเพิ่นบรรพบ่นี่ก็ปั้นปั้นปั้นห่อสิบ่ได้กินข้าวพี่น้องเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนพรุ่งนี้ไปวัดกันเด้อไปหาข้าวหาน้ำข้าวเหนียวมื้อนี้มาคั้นส้มหมูมื้ออื่นสิได้ไปวัดมื้ออื่นสิบห้าค่ำสิบห้าค่ำห่อใหญ่ๆเอฟๆไปเลยเนาะอันเฮ็ดบุญข้าวสากมื้ออื่นไปถ้าใส่ห่อข้าวคั้นส้มหมูพี่น้องเทียมใส่ลงไปกระเทียมเยอะๆจะได้หอมๆอันเฮ็ดบุญข้าวสากมื้ออื่นไปถ้าใส่ห่อข้าวคั้นส้มหมูพี่น้องสิบ่ได้กินข้าวพี่น้องเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนพรุ่งนี้ไปวัดกันเด้อไปหาข้าวหาน้ำไปแล้วหนึ่งห่อเทียมใส่ลงไปกระเทียมเยอะๆจะได้หอมๆข้าวเหนียวมื้อนี้มาคั้นส้มหมูมื้ออื่นสิได้ไปวัดมื้ออื่นสิบห้าค่ำสิบห้าค่ำคืนวันพระสิบห้ามีกล้วยห่อกระต้มอ่ะติห่อใหญ่ๆเอฟๆไปเลยเนาะ ข้าวเหนียว มื้อนี้มาคั้นส้มหมู มื้ออื่นสิได้ไปวัด มื้ออื่นสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำ บุรุษของเฮาที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาจะสิทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้น อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าบุรุษของเฮาที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาจะสิทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้น อยู่เย็นเป็นสุข ก็ก็คั้นคั้นคั้น คั้นให้มันส้มๆ อื่นจะได้ใส่ผ้าเข่าใส่ห่อเข่าให้คุณย่าตาทวดเตรียมห่อข้าวต้มขนม ห่อข้าวต้มขนมไปส่งเพิ่นเพิ่นสิถือกระตามาถ่าฮับเอานำเฮา ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปมื้อ ข้าวเหนียว มื้อนี้มาคั้นส้มหมูมื้ออื่นสิได้ไปวัดมื้ออื่นสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำ ก็ก็คั้นคั้นคั้น คั้นให้มันส้มๆ อื่นจะได้ใส่ผ้าเข่าใส่ห่อเข่าให้คุณย่าตาทวด ยายได้ข้าวต้มแล้วไป นี่ข้าวต้มห่อกับข้าวต้มมาตี ติดไปแล้วหนึ่ง ห่อนี่ก็ปั่นปั่นปั่นห่อ อื่นบ่เห็นมื้ออื่นนี่โอ้ยเพิ่นสิเสียใจอย่างคักเฮาสิบาปอย่างคัก เฮาสิต้องไปส่งข้าวส่งน้ำเพิ่น บ้านเฮานี่บ่ไปส่งข้าวส่งน้ำ บ่ เสร็จไปแล้วหนึ่ง ห่อข้าวเหนียว มื้อนี้มาคั้นส้มหมูมื้ออื่นสิได้ไปวัดมื้ออื่นสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำ เกลือ ห่อใหญ่ๆเอฟๆไปเลยเนาะ ปู่ย่าตายายเพิ่นรอกินอยู่ มื้ออื่นเป็นมื้อสำคัญ ลูกหลานสิต้องไปวัดถ้าบ่ไปเพิ่นก็ไปแล้วหนึ่ง บรรพบุรุษของเฮาที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาจะสิทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้น อยู่เย็นเป็นสุข ห่อส้มเด้อพี่น้องเพื่อนเพื่อน ห่อส้ม ไปไปส่งปู่ย่าตาทวดมื้ออื่น มีกล้วยห่อกระต้มอ่ะจิ ก็ก็คั่นคั่นคั่น คั่นให้มันส้มๆ อื่นจะได้ใส่ผ้าเข่าใส่ห่อเข่าให้ปู่ย่าตาทวด ยายได้ข้าวต้มแล้วไป นี่ข้าวต้มห่อกับข้าวต้มมาติ สิบ่ได้กินข้าว พี่น้องเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ทุกคนพรุ่งนี้ไปวัดกันเด้อ ไปหาข้าวหาน้ำว่าเฮานี่บ่ไปส่งข้าวส่งน้ำ ข้าวเหนียว มื้อนี้มาคั่นส้มหมูมื้ออื่นสิได้ไปวัดมื้ออื่นสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำก็ก็คั่นคั่นคั่น คั่นให้มันส้มๆ อื่นจะได้ใส่ผ้าเข่าใส่ห่อเข่าให้ปู่ย่าตาทวดก็ก็คั่นคั่นคั่น คั่นให้มันส้มๆ อื่นจะได้ใส่ผ้าเข่าใส่ห่อเข่าให้ปู่ย่าตาทวดค่ำ เดือนสิบเพ็ง บุญข้าวสาก อัน เฮ็ดบุญข้าวสากมื้ออื่นไว้ถ้าใส่ห่อข้าว คั่นส้มหมูพี่น้อง บ่ ก็ก็คั่นคั่นคั่น คั่นให้มันส้มๆ อื่นจะได้ใส่ผ้าเข่าใส่ห่อเข่าให้ปู่ย่าตาทวดสิบ่ได้กินข้าว พี่น้องเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ทุกคนพรุ่งนี้ไปวัดกันเด้อ ไปหาข้าวหาน้ำ สิมั่งสิมี เพิ่นสิรอกินนำเฮาปู่ย่าตาทวดตาเฮาบ่ไปเพิ่นก็สิเครียดให้เฮา ปู่ย่าตายายเพิ่นรอกินอยู่ มื้ออื่นเป็นมื้อสำคัญ ลูกหลานสิต้องไปวัดถ้าบ่ไปเพิ่นก็ส่งพี่น้องห่อส้มห่อส้มนะจ้าห่อส้ม ห่อส้มไว้ไปส่งปู่ย่าตาทวด ค่ำเดือนสิบ บุญข้าวสาก คั่นส้มไว้ใส่ผ้าข้าว ให้ตามื้ออื่น เตรียมห่อข้าวต้มขนม ห่อข้าวต้มขนมไปส่งเพิ่น เพิ่นสิถือกระตามาถ่าฮับเอานำเฮา ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปมื้อนี่ก็ปั้นปั้นปั้นห่อ มีกล้วยห่อข้าวต้มอะติ นี่ก็ปั้นปั้นปั้นห่อ ยายได้ข้าวต้มแล้วไป นี่ข้าวต้มห่อกับข้าวต้มอะติ เกลือ ห่อส้มเด้อพี่น้องเพื่อนเพื่อน